อยากถามว่า เคยถามพี่ เรื่องลางสังหรณ์ที่มี พี่แนะนำให้ใช้สิ่งนี้เป็นประโยชน์เพื่อให้คนรอบตัวเราเชื่อและตั้งมั่นในศีลทั้งห้านะแล้วก็ภาวนาเจริญสติหนูทำมาตลอดค่ะแต่จะบอกกับคนที่เขาเลือกจะบอกความทุกข์ที่หาทางออกไม่เจอกับเรา มันทำให้เขารับรู้ได้ด้วยตัวเองว่าทุกข์และสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ข้อ2คือ หนูตั้งมั่นที่จะถือศีล5มา8ปีแล้ว และมารู้จักการภาวนาเจริญสติจากสิ่งที่พี่สอน รู้สึกว่ามันทำให้จิตเราเย็นขึ้นสุขคงที่สุขอย่างที่คนที่เลือกมาปรึกษาปัญหากับเรา เขาบอกว่าเขาเห็นความสุขออกจากตัวเรา คำถามคือหนูทำบาปไม่ได้เลยค่ะ ขนาด เล็กๆน้อยๆเช่นการพูดกระทบ คือมีการพูดกระทบกระทั่งจิตใจคนเนี่ยนะถ้าหนูทำวันนี้พรุ่งนี้เจอในลักษณะเดียวกันแต่ทวีคูณเกิดบ่อยเป็นเพราะอะไร อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เล่าสู่กันฟัง มาในแวดวงของผู้ที่ อยากจะ ทวนกระแส นะ ให้ไป เป็นไปในทางสวรรค์เป็นไปในทางนิพพานทวนกระแสโลกจากเดิมที่เขาจะซัดเราลงต่ำเนี่ยพยายามขึ้นที่สูงแล้วก็มี ความ มุมานะมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะยอมตายดีกว่า ศีลขาดไปแม้แต่ข้อเดียว นอกจากนั้นก็มีการพยายามเจริญสติมีการพยายามที่จะ ได้เผื่อแผ่ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้กับคนทั่วๆไปนะได้รับรู้ตามนะครับ ตาม หน้าที่อัน พึงมีพึงชอบนะของศาสนิกชนนะที่ได้ประโยชน์จากพระพุทธเจ้าก็อยากจะ ช่วยกันสืบสานธรรมะของพระพุทธเจ้าให้กระจายกว้างออกไปยืดยาวออกไปนะอันนี้ผลที่ได้รับก็นอกจากจะเป็นความสุขความเย็นที่เกิดขึ้นกับจิตใจแล้วก็ยังมีเรื่องของกรอบ นะ อันนี้เจอกันเยอะจริงๆคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงแรกๆเนี่ยนะถ้าขืนทำผิดทั้งรู้ว่านั่นเป็นเรื่องไม่ดีนั่นเป็นเรื่องไม่ควรนะแม้แต่อะไรที่มันเป็นการผิดกฎจราจรเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะทำไปแล้วเนี่ยคนอื่นเขาไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นแต่ นะคนที่พยายามจะทวนกระแสกันเนี่ยมันเหมือนเห็นผลทันตากรรมติดจรวดนะเห็นบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่ข้ามวันข้ามคืนนะเห็นเลยภายใน5นาทีนั้นนะเพราะถ้าไม่เห็นเลยเนี่ยบางทีไม่เชื่อ ว่าผลกรรมเนี่ยมันมีจริง คนทั่วไปเขาไม่ได้ตั้งใจรักษาศีลก็ปล่อย ธรรมชาติก็ปล่อยตามอิสระเลยนะคือจะมีล็อกของคิวกรรมนะที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่า กรรมเก่าเนี่ยวางแผนมาไว้ให้เจออะไรบ้างยังไงบ้างนะแล้วจะตอบโต้ยังไงกับกรรมนั้นก็สุดแท้แต่ตามใจชอบเลยแล้วผลเนี่ยก็จะมาช้านะเหมือนกับธรรมชาติเนี่ยเขาใจร้ายนะเขาปิดบังอยู่เขาไม่ได้อยากจะให้เราเชื่อเรื่องผลของกรรมนะ ตรงข้ามเลยนะเขาพยายามปิดเต็มที่เลยบางทีเนี่ยกว่าผลของกรรมอย่างหนึ่งๆจะออกมาเนี่ยนะกว่าจะโดนเช็คบิลเนี่ยนะต้องข้ามชาติกันไปซะก่อนลืมไปแล้วว่าเคยทำอะไรมาหรือไม่ก็นานกันเป็นสิบสิบปีถ้าเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเนี่ยนะบางทีเนี่ยก็รอกันเป็น10 ปีกว่าจะเห็นภายในชาตินี้ว่าที่ทำไปเนี่ยมันได้ผลยังไงนะ แต่สำหรับคนที่ทวนกระแสแล้วมีความตั้งมั่นอยู่ในเส้นทางแล้วเนี่ย นะธรรมชาติจะใจดีเป็นพิเศษคือให้บทลงโทษมาทันตาเห็นให้แสดงให้เห็นชัดๆเลยว่าผลของกรรมมีจริงนะมันจะมาในรูปของว่าทำอะไรผิดไปเนี่ยมันเด้งกลับมาทันทีนี่อยู่บนเส้นต้องอยู่บนเส้นทางที่ค่อนข้างแน่วแน่แล้วพอสมควรนะจะถึงจะเกิดประสบการณ์ทำนองนี้นะแล้วก็เป็นเรื่องที่คือเล่ากันมาช้านานแล้วแหละเป็นร้อยๆเป็นพันๆปีแล้วแหละแต่ว่าเนื่องจากไม่ได้เล่ากันทั่วๆไปนะนานๆทีถึงจะมี กรณีแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยไม่เป็นที่รับรู้ว่าผลของกรรมเนี่ยเขาก็มีแบบจิตติดจรวดให้เห็นทันตาทันใจเพื่อให้เกิดความเชื่อเพื่อให้เกิดความสังวรระวังในครั้งต่อๆไปนะอันนี้ก็คือมองเป็นข้อดีไปก็แล้วกันว่าคนอื่นเขาไม่สามารถ ได้รับความกรุณาปราณีจากธรรมชาตินะธรรมชาติเขาปิด เขาซ่อนเต็มที่เลยนะผ่านคิวกรรมเนี่ยต้องใช้เวลากันเป็นสิบสิบปีหรือว่าใช้กันเป็นชาติชาติแต่ของเราเนี่ย แค่ไม่กี่นาทีหรือแค่ไม่กี่ชั่วโมงได้เห็นเลยเนี่ยให้ดีใจเถอะ พอไม่เจอกับตัวเองจะไม่เชื่อนะแล้วพอเชื่อแล้วเนี่ย มันจะไม่คิดเป็นอื่นนอกจากว่ายอมตาย ไม่เป็นไรนะขอให้ได้รักษาศีลก็แล้วกันว่าถ้ารักษาศีลเนี่ยยังไงยังไงได้ไปดีแน่ได้ดีขึ้นกว่านี้แน่แล้วคนที่รักษาศีลได้สะอาดบริสุทธิ์นะจะเจออุปสรรคน้อยลงเรื่อยๆจะเจอเครื่องรบกวนน้อยลงเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตหรือว่าการที่มาโดนใครเบียดเบียนโดนสัตว์ตัวไหนเบียดเบียนนะจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ไม่ต้องเข้าไปคลุกคลีกับพวกไอ้สัตว์ร้ายๆอะไรที่มันมาทำให้เกิดความรำคาญหรือเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าจะต้องมา ให้เราเนี่ยต้องตัดสินใจจะฆ่าดีไม่ฆ่าดีเนี่ยนะพวกยุงพวกมดพวกแมลงสาบอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเราอยู่ในวงโคจรที่ห่างจากมันออกไปนะครับ